สวัสดีค่ะ นานแล้วไม่ได้มายืนมองวิวข้างนอก เห็นเรือใบแล้วก็ชื่นใจ เมื่อก่อนเนี่ยค่ะ ในช่วงอากาศดีๆอ่ะ ทั้งเรือใบ ทั้งเฮลิคอปเตอร์ ทั้งเรือนำนำเที่ยว เยอะ เยอะมากเลยค่ะ โอ้มะเขือเทศขึ้นเอง ไม่ถอนทิ้งเพราะจะรอดูว่าจะติดลูกไหม ถ้าไม่ติดลูกถอนทิ้งเลยค่ะ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสี วันนี้จะเห็นคนเอาผ้าไปปูนั่งสนามตรงนั้นนะคะ เพราะว่าอากาศมันไม่เหมือนปีที่แล้ว เดือนพฤศจิกายนปกติแล้วค่ะ คือมันจะเย็นตั้งแต่วันฮาโลวีนแล้ว แต่ว่าปีนี้ ปีนี้อุ่น เมื่อวานเนี่ยอุ่นมากๆเลย วันนี้เป็นวันเสาร์ ตรงจุดนั้นนะคะ เขาซ่อมอีกแล้ว นี่ค่ะ เขากั้น เขาตัดต้นหม่อนทิ้งหมดเลย เนี่ยค่ะ ตรง ตรงเนี้ย ซึ่งตรงนี้มันจะมองไม่เห็น เมื่อก่อนเนี่ย มันจะมีต้นไม้ต้นหนึ่ง จะมีกลิ่นหอมเหมือนดอกพิกุล เดินลงไปข้างล่างเนี่ย กลิ่นหอมของดอกไม้นะคะ โชยมา เขาตัดทิ้งซะแล้วค่ะ เขาโค่นทิ้งเลย มองเห็นสนามเขียวๆนะ ถ้ามีเห็ดถั่วขึ้นมาจะดีใจมากๆเลย เพราะว่าเคยเห็นเห็ดถั่วส่วนใหญ่แล้วชอบขึ้นตามสนาม จะให้ดูตรงสนามตรงนั้นเป็นหญ้าเทียมนะคะ คนเยอะเลยตรงนั้นน่ะ มันคล้ายกับเป็นศูนย์รวมพวกออกกำลังกายฮะ ทั้งตอนเช้ามืดเนี่ยก็จะมีเด็กๆเข้ามาซ้อมฟุตบอล พอได้เวลาสายๆหน่อย ก็จะมีคนมา มาสอนยูโดบ้าง เทควันโดบ้างค่ะ โยคะบ้าง เยอะแยะเลยตรงจุดนั้น ก็แสดงว่าวันนี้ค่ะ อากาศข้างนอกใช้ได้ ยังมีคนนะที่จูงหมาไปตรงนั้นเขาไม่ใส่เสื้อหนาวเลย บางคนเขาไม่รู้ว่าข้างนอกอากาศอุ่นฮะ ใส่เสื้อโค้ทออกไปเมื่อคืนเนี่ย ยังมองยังเนี่ยเขาออกไปจากอพาร์ตเมนต์ของพวกเรานี่แหละค่ะ ห้าหกสาว ใส่โค้ทยาวเลยนะ พอเดินไปถึงตรง ตรงลานนั้นนะคะ ตรงลานเนี้ย อ้าว ลานเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยค่ะ เขาเริ่มถอดเสื้อออกเลยเพราะมันร้อน ไม่มีแล้ว เรือใบไปแล้ว นู่นนะคะ ตรงสนามเห็นไหมล่ะ คนเอาผ้าไปปู ปีนี้อากาศอุ่นจริงๆเดือนนี้ ส่วนรถสีแดงๆนั้นเป็นรถ บัสบริการจากนี่ไปสถานีซับเวย์ ถ้าเดินก็ประมาณ คือเดินเอื่อยๆก็ประมาณเจ็ดนาที แต่ถ้าเดินแบบจ้ำอ้าวนะคะ สักประมาณ ไม่ค่ะ เดินเอื่อยๆประมาณสิบนาที ถ้าจ้ำอ้าวก็ประมาณห้านาทีก็ถึงแล้วซับเวย์ แต่ว่าถ้าไม่อยากเหนื่อยนั่งรถบริการของอพาร์ตเมนต์ดีกว่าค่ะ ต้นข้าวเม่าที่อยู่ตรงเนี้ย เขายังไม่เป็นสีเขียว ยังไม่เป็นสีเหลืองค่ะ ข้าวเม่าที่อยู่ตรงขวามือเนี่ย โค่นไปต้นหนึ่งตอนพายุมา ที่วันนั้นลมแรงๆค่ะ วันที่ไปเลือกตั้งน่ะ อยู่ตึกเนี้ย ตึกโรงเรียนเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ย แต่ต้องเดินไป เดินไปตรง ตรงเลยรถสีขาวๆค่ะ เลยรถคันนี้ค่ะ เขาก็จะมีหน่วยเลือกตั้งเฉพาะ คือเขาจะจัดเป็น เป็นจุดต่างๆ สะดวกมากเลยค่ะ เดินจากนี้ไปแป๊บเดียว นู่นตรงนั้น เป็นเรือ โอ้ อากาศดีมาก เหมาะที่จะไปเดินป่าเห็ด แต่วันนี้ไม่ไป เพราะว่าวันจันทร์ลูกสาวจะพา ไปป่าใหญ่สองป่าค่ะ ก็ถนอมเข่าหน่อย เข่าเนี่ยค่ะจะ จะดีขึ้นถ้าไม่เดินมากๆ เดินหาเห็ดจนเข่าเสียเลย ทั้งเข่าทั้งบ่า อากาศดี เสียดายต้นนั้นนะเขาไม่น่าโค่นเลย มันสวยเวลาออกดอกจะเป็นสีนวล เต็มต้นเลย แล้วก็มีกลิ่นหอม สวนหย่อมตรงนั้น คิดว่าที่เขา เขาทำใหม่เพราะว่า ตรงจุดนั้นเวลากลางคืนมันมืดแล้วก็ ไม่พูดต่อ ดังนั้นเขา เขาคงทำให้โล่งขึ้น นู่น ไปแล้วนู่น เมื่อคืนเนี่ยแปลก ตามตึกต่างๆค่ะจะมีไฟสีแดง เป็นไฟกระพริบเป็นระยะระยะเหมือนกับไฟเตือน คือตึกตึกสูงจะต้องมีไฟแดงแบบนั้นนะคะ เตือนเวลามี คือเครื่องบินเขามองมา เขา เขาจะได้เห็นแต่ว่าเมื่อคืนเนี่ย เป็น โดยเฉพาะตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย ตรงสามตึกเนี่ยค่ะ เป็นโยงเป็นซิกแซกเลย ร้านอาหารช่วงเนี้ย พออากาศเย็นดูสิคะในแต่ละร้านเนี่ยเขาก็จะทำแบบนี้ออกมา เขาหมดเงินแต่ละร้านเขาหมดเงินไปเยอะเหมือนกันนะ ที่มาสร้าง กระโจมให้ลูกค้านั่งอยู่ข้างนอกนะคะ นู่นน่ะตรงนั้นอีก เดินไปไหนก็จะเห็นแบบนี้แหละค่ะ แต่พออากาศหนาวลูกค้าไม่อยากมานั่งกินหรอกข้างนอกอะ ให้มีโต๊ะตั้งข้างในได้ก็ไม่กี่ตัว หูแต่ร้านอาหารนะ to go ขายดีดีนะ พวก Delivery นะ รับทรัพย์เลยแหละในช่วงเนี้ย เมื่อวานเดี๋ยวก่อนเห็นหมาตัวนี้เดินมาตัวสีดำๆมาไหนอะ เนี่ยค่ะ เมื่อวานนี้เดิน จูงหมาน้อยกลับมาจากขนาดที่ว่ากลับมาจากป่าเห็ดแล้วนะ จูงหมาน้อยไปเดินค่ะเดินไปถึงนู่นเลยแหละ พอขากลับมันจะมี โอ้เมื่อวานไม่ได้เอาหมาน้อยไปฮะ มันจะมีหมาตัวดำตัวหนึ่ง เขาผูกเหมือนผ้ากันเปื้อนเหมือนผ้ากันเปื้อนให้ที่คอ ตลกตลกแล้วหมาตัวนั้นนะเหมือนหมีเลยแล้วน่ารักน่ารัก สีดำน่ารักจริงๆ ที่ได้ยินเสียงเห่าอยู่อาจจะเป็นเสียงเห่าจากร้านตัด ตัดขนหมาอาบน้ำหมาแล้วก็ฝากเลี้ยงหมาอยู่ตรงซ้ายมือน่าสงสารมากตอนกลางคืนหรือตอนเช้า ตอนเช้าเช้าเนี่ยค่ะ เดินผ่านตรงจุดนั้นน่ะจะได้ยินเสียงหมาเห่า หมาก็ต้องคิดถึงบ้านคิดถึงเจ้าของ เจ้าของมีธุระก็ต้องเอาหมาไปฝากไว้ตรง ที่รับฝากหมาอู้รายได้ดีนะ อย่าง บางคนเนี่ย ซื้อบ้านได้จากอาชีพรับฝากหมารับฝากแมว คราวนี้จะให้ดูตึกนั้น เฮ้ยดูแบบนี้มันมัน มันเทียบไม่ได้สิค่ะไม่ได้ไม่ได้ มันจะมีอพาร์ตเมนต์อยู่อีกสองแท่ง อยู่ตรงนู้นแหงนมองเนี่ยคอตั้งบ่าเลยสูงมากเลยค่ะ ดูย่านางเนี่ยที่เป็นแบบนี้มันเป็นเพราะว่า รดน้ำมากไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยค่ะเจอแล้วก็ต้อง เด็ดทิ้ง นู่น ที่วันนั้น เก็บใบยะนางไปคั้นที่ทำ ที่จะทำซุปเห็ด เห็ดอะไรนะเห็ดแม่ไก่ แล้วเขาก็แตกมาอีกเนี่ยค่ะนี่แตกใบมาอีก ส่วนใบนี้ก็เหมือนกันใบจากนารายณ์เนี่ย ใบแปะตำปึงเนี่ยค่ะ พอโตหน่อยก็ใบก็จะเป็นลวกๆแบบเนี้ย ส่วนบัวบกคือบัวบกจริงๆนะ ทั้งบัวบกที่แว่นฟ้าแว่นแก้วแล้วก็บัวบกจริงๆ แห้งตายไปเลย ปลูกยากมากๆ ยากนักก็ไม่ง้อค่ะ ไม่ง้อ ดูแม่น้ำใสสะอาด ไปยืนอยู่ข้างๆจะได้กลิ่นไอน้ำ โหยหอม คนเยอะนะนั่นนะคะ ไม่ชัดซะละ โอ้ ซูมไม่ ไม่ชัดซะละ อ้าวชัดแล้ว นั่นค่ะ นี่ มัวอีกละ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย ตรงลานนั้นน่ะ เขาเอาดนตรีมาโชว์ เหมือนกับโฆษณาวงของตัวเอง ที่ไทม์สแควร์ สถานีไทม์สแควร์ก็จะมีอยู่จุดหนึ่งข้างๆบันได บันไดเลื่อน ตรงนั้นจะมีเปียโนวางอยู่สำหรับให้คนที่เขาจะโชว์ผลงานของเขาค่ะ เขาก็จะไปดีดเปียโนแล้วก็ไปร้องเพลง มันเป็นจุดที่ไปโชว์ผลงานของตัวเอง ไว้พบกันใหม่วิดีโอต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาชม ขอบคุณมากๆที่ช่วยกด Subscribe ให้นะคะ สวัสดีค่ะ